ค่ะ ขณะนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในซุ้มของต้นกล้าพันไม้อยู่นะคะแล้วตรงบริเวณที่เราอยู่ตรงด้านนี้เนี่ยก็คือจุดคิดเงินนะคะพี่นัทคะ
ต้นกล้าพันไม้ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ตรงนี้เป็น
ตรง ค่ะ
ตรงนี้เป็นแคชเชียร์นะคะ
ค่ะใช่ค่ะ ตรงบริเวณด้านหลังนี้ก็พี่น้องเราก็เตรียมที่จะมาชำระเงินนะคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับพี่น้องนะคะ หรือว่าเอ่อผู้ที่เกี่ยวข้องว่าอะไรขายดีที่สุดนะคะพี่นัท
ได้ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวก็อ่ะเจริญธรรมค่ะน้องคะค่ะ
จะทำค่ะ
เนี่ยเอ่ออาอยากจะทราบว่าตอนนี้เนี่ยช่วงของที่พี่น้องที่เข้ามาซื้อเนี่ย อะไรที่ขายดีที่สุดอะค่ะ
มะพร้าวค่ะ เป็นมะพร้าวกะทิกับมะพร้าวน้ำหอมค่ะ
มะพร้าว
เพราะว่ามันจะมีราคาแค่สิบบาทค่ะมะพร้าวน้ำหอม ส่วนมะพร้าวกะทิร้อยเอ๊ะมะพร้าวกะทิแค่ห้าสิบห้าบาทค่ะ ซึ่งมันถูกมาก ปกติราคานี้ไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ เขาก็เลยขายดีมากค่ะ
ค่ะ แล้วนอกจากมะพร้าวกะทิแล้วเนี่ยมีส่วนอื่นอีกด้วยไหมคะที่พอที่จะเป็นรองลงมาค่ะ
พวกต้นไม้พวกทุเรียน พวกเงาะพวกอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะขายดีมะม่วง เอ่อฝรั่งอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าถูกมากทุเรียนนะคะปกติต้นเป็นร้อยเรามาขายเนี่ยสามสิบสี่สิบบาทเองค่ะ
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณนะคะน้องค่ะ อันนี้นะคะพี่นัทคะเมื่อเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราได้พูดคุยกับน้องเขาแล้วนะคะว่าสินค้าขายดีของเราก็คือมะพร้าวน้ำหอมบอกว่าเหลือแค่สิบบาทเองค่ะนี่หน้าพี่น้องเรานี่แบบว่าหลั่งไหลกันเข้ามาซื้อนะคะ แล้วก็ก็เป็นลำดับหลายๆลำดับเนี่ยก็คือก็เห็นแต่ละอย่างเนี่ยก็ขายดีเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะยังมีผลไม้อีกหลายอย่างเลยนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่ขายดีที่สุดวันนี้คือมะพร้าวน้ำหอมของเรานั่นเองนะคะพี่เลี้ยงคะ
ค่ะ ค่ะว่าตอนนี้นะคะก็ยังมียังมีอีกเยอะนะคะถ้าเกิดพี่น้องท่านใดสนใจนะคะ ตลาดเรามีตั้งแต่วันไหนคะ
มีตั้งแต่วันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
ค่ะก็เชิญชวนพี่น้องนะคะ ถ้าเกิดมาสามารถจับจ่ายใช้สอยได้นะคะค่ะ